หลังเรียน
โอเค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 เลย
กล่องเลย สแกนกล่องเลย
อันเนี้ยทุกคนดูนะอันนี้คืออะไร ใกล้ตัวเรามากที่สุดตอนนี้ใช่ไหมลูกคืออะไรคะ น้ำท่วม
เมื่อรู้ล่วงหน้าว่าน้ำกำลังจะท่วมจากการประกาศของทางการ
ใช่ไหมเพราะว่าตอนเนี้ย รีบขนของขึ้นที่สูงตอนนี้ใครอยู่ริมแม่น้ำตรงนี้บ้าง ตรงคลองชลประทานอ่ะ คือเขาปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นมาลูก สูงมากต้องเฝ้าระวังเนาะแต่ว่าฝั่งทะเลสอดอยู่ฝั่งนี้เนาะแต่มันจะมีที่อยู่ฝั่งเนี้ย ฝั่ง ไอ้สะพานหกอ่ะใช่ไหมถนนหกบาทน้ำมายัง
ยังไม่
ไม่มาถึงเนาะมันต้องข้ามถนนมาฝั่งนี้เนาะก็คือเฝ้าระวังนะคะเพราะว่า
มีค่าขึ้นไปไว้ในที่สูงหรือชั้นบนของบ้านให้พ้นจากระดับน้ำที่จะท่วมถึง
น้ำมันเยอะมาก แล้วสิ่งที่เราต้องดูก็คือ เก็บของเขาก็จะบอกเราเลยว่า
2. เตรียมถุงยังชีพฉุกเฉินเพื่อความสวัสดิ์คนในครอบครัว
เตรียมถุงยังชีพฉุกเฉินน้ำที่ต้องมีใช่ไหม
3. เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตแกะทั้งหมดระบบไฟฟ้าและปิดแก๊สหุงต้มให้เรียบร้อย
เนี่ยสับอะไรคะ เนี่ยสับคะน้าตรงนั้นลงแบบนั้นสับลง
ไม่
อย่าลืมสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราและนำยานพาหนะไปจอดในพื้นที่ที่ปลอดภัยที่น้ำท่วมไม่ถึงด้วยนะครับ
เก็บแมวเก็บหมาใช่ไหม
ตรวจสอบความแข็งแรงของบ้านและอุดช่องทางที่น้ำจะเข้ามาได้เพื่อลดความเสียหาย การเตรียมความพร้อมที่ดีคือเกราะป้องกันที่ดีบ้านปลอดภัยคนในบ้านก็ปลอดภัยนะครับ
เห็นไหมเขาบอกว่าการเตรียมพร้อมที่ดีใช่ไหม อันนี้มันเป็นสื่อที่สกลเราทำให้มันจะมีอุทกภัยหลังน้ำท่วมเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยลูก
ข้อสอง อะไรขึ้น
ไอ้เราซักผ้าความแต่ก็ไม่ดี
มันก็จะมีพวกสึนามิซึ่งสึนามิใครเกิดทันสึนามิบ้าง ไม่ทันเลยอะไม่ทันอุทกภัยมหาอุทกภัยใหญ่เนาะสึนามิใช่ไหมตอนนั้นมันเกิดอยู่ภาคใต้ พี่นภัสต้องทัน ทันไหมสึนามิ
นั่น
ไม่ทันไม่ได้นะ <laughs> ใช่ไหมคนตายเยอะมากเนาะ
แล้วผมทำก่อน
ทันไหม
ตายแล้วผมเกิดใหม่
เกิดใหม่ใช่ไหมอ๋อนี่มาจากสึนามิเหรอจับมือหน่อยลูกเป็นฝรั่งชาติไหน
ผมก็เยอะจริงเนาะ
<laughs> ใช่ไหมตอนตายอย่างนั้นเป็นยังไงอะลูก <laughs> เห็นไหมก็คือมันเป็น
ผมไม่จำไม่ได้อะ
ยังไม่
เกิดมหาอุทกภัยใหญ่ก็คืออยู่ดีๆมันเกิดการเคลื่อนตัวในทะเลสึนามินะลูกก็คือมันเกิดการเคลื่อนตัวในทะเลในทะเลมันจะมีภูเขาไฟต่างๆมีรอยเลื่อนในทะเลใช่ไหมแล้วทีนี้ปุ๊บพอมันเคลื่อนตัวปุ๊บมันเกิดอะไรคะรอยแยก
เนี่ยอันนี้ต้องไปกอไก่อันนี้ต้องไปขอไข่ ไม่
น้ำในทะเลมันก็ไหลเข้าไปในรอยแยกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอรอยแยกปุ๊บแรง
แก้ได้ เนี่ยมันผิดที่ของเราข้อสี่ภาษา อันนี้ต้องขอไข่อันนี้ต้องขอไข่
ลาวาที่อยู่ในนั้นนะคะในรอยเลื่อนอ่ะมันก็ดันน้ำขึ้นมาคืนเหมือนน้ำมันหายไปเลยอ่ะแล้วอยู่ดีมันกลับขึ้นมาคืนอ่ะทีนี้มันมาเป็นคลื่นเลยคลื่นคลื่นคลื่นแล้วก็โถมซัดฝั่งแล้วลูกสูงเท่าตึกโรงแรมอ่ะกวาดเอาคนลงไปหมดเลยนะมันกวาดเอาคนลงไปทะเลหมดก็คือเสียชีวิตอ่ะเยอะมากแถวฝั่งนู้นนะคะฝั่งอันดามันนะเนาะนั่นแหละก็คือตายเยอะมากทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศส่วนใหญ่ก็ต่างประเทศเพราะว่าโซนฝั่งนั้นน่ะฝรั่งจะมาเที่ยวเยอะใช่ไหมลูกอันนั้นก็คือโอ้โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเลยนะคะแล้วก็ทีนี้อุทกภัยก็คืออะไรคะอุทกภัยอุทกภัยคือ
รู้ทำไมคือ
กูชี้ทางไหนก็ได้
อุทกภัยคือ
อ่า
ไม่กี่หัว
อะไรนะครูเดี๋ยว
อุทกภัยคือ ไฟไหม้
ภัยพิบัติทางธรรมชาติก็คือ
แบบไหนเป็นประเภทไหน
ไปไฟป่า
ไฟไหม้ลมน้ำอุทก
ยิงแต่ลูก
อุทกภัยก็คือภัยของน้ำนะคะอุทกนะคะก็คือน้ำใช่ไหมลูกเขาเรียกมาเดี๋ยวเรางงว่าครูรู้จักแต่น้ำท่วมถ้าภาษาทางการใช่ไหมลูกเขาเรียกอุทกภัยเดี๋ยวไปเจอในข้อสอบไง
อะไร
หลัง
อะไรคืออุทกภัยงงเลย
นะ
เนี่ย
อุทกภัยคืออะไรแปลไทยเป็นไทยอีกทีใช่ไหม
หลังเรียนหลังเรียน
อุทกภัยยังไม่รู้เลยอุทกภัยใช่ไหม
เอา
ไม่ใช่ฟังแล้วทีนี้มาถึงแล้วหนูอะเวลาหนูทำคือข้อสอบอย่างวาตภัยวาตภัยคือภัยทางไหนคะ
ไฟ
เห็นไหมวาตะ
ว่าลม
เห็นไหมวาตภัยนะคะก็คือลมนะคะ ไฟไหม้ก็คือไฟไหม้ใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงอะไรคะ ภัยทางธรรมชาติดินถล่มก็จะเกิดขึ้นทางภาคเหนือเนาะถ้าอย่างเราที่เฝ้าระวังตอนนี้เลยภาคกลางก็คือภัยอุทกภัยก็คือภัยน้ำท่วมนั่นเองซึ่งไกลบ้านเรามากเลยสิงห์บุรีถ้าบางสมศรีแตกเหมือนรอบนั้นปีอะไรคะ 54ใช่ไหมท่วมถึงไหนคะเนี่ย
54 ปี 54 เนี่ยท่วมถึงเนี่ย
ไม่หนูว่าบ้านหนูท่วมถึงไหน
มิดค่ะ
หลังคา
มีหลังคาเลยใช่ไหมแล้วทำยังไงขั้นตอนแรก
ย้ายมาอยู่
พอน้ำท่วมปุ๊บไปไหน
ทำไมแล้วไม่ไปไหนกูอยู่จนมันท่วมถึงไอ้เนี่ยแล้ว
ไม่นั่นแหละเวลาท่วมถึงอยู่บ้านไม่ได้แล้วอ่ะ
ย้ายของมาโรงเรียนค่ะ
มาที่นี่ใช่ไหมมาตรงปู่ใช่ป่ะเขาก็จะมีตั้งศูนย์นะคะช่วยเหลือประชาชนอยู่ที่นี่ใช่ไหมสิ่งแรกที่ต้องเก็บคืออะไรเมื่อกี้เขาบอกมาเห็นไหมเกิดอุทกภัยเกิดเก็บทรัพย์สินมีค่าถูกไหมลูกเก็บทรัพย์สินมีค่า บัตรประชาชนใช่ไหมเนี่ยสับคัทเอาท์สวิตช์บ้านลงปิดแก๊สใช่ไหมนั่นแหละถัดจากนี้เราไม่รู้หรอกว่าอยู่ดีๆมันจะเกิดถ้ามันตุ้มเดียวคืนเดียวจำได้ปะ ที่มันแตกแล้วมันก็มาวุบวับวับเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนเย็นยังไม่มีอะไรเช้ามาเต็ม
ใช่เช้ามาท่วมเลยนอนหลับไปเพลินลอยที่นอนลอยเลยใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอใช่ไหมลูกแต่พอเราเจอเราจะรับมือกับมันยังไงถูกไหมคะหนึ่งทำยังไงเก็บของมีค่าใช่ไหมสองเมื่อกี้เขาบอกว่าไงสับ
สับเอาปิด
คัทเอาท์ ปิดแก๊สหมุนวาล์วแก๊สใช่ไหมลูกแล้วก็อุดรอยรั่วในบ้านบางคนเอาอะไรคะเอาอิฐบล็อกมาก่อใช่ไหมก่อตรงประตูทางเข้าบ้านเราใช่ไหมก่อตรงอะไรคะตรงบ่อเกลอะใช่ไหมอันนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็เก็บของแล้วก็เก็บสัตว์เลี้ยงย้ายมาที่ไหน
ที่
บ้านต้องปลูกที่เขาจัดให้เนาะรัฐบาลจัดให้ว่าตรงไหนเป็นที่ที่ปลอดภัยนะคะเขาก็จะตั้งโรงครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยเหลือประชาชนนะคะเหมือนตอนที่รบกันที่ชายแดนใช่ไหมเขาก็มีการจิตอาสามาร่วมกันคือคนไทยอ่ะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นแบบว่ามีน้ำใจอยู่แล้วเนาะเวลาน้ำท่วมอะไรเงี้ยอย่างกศนสกลเก่าอะค่ะตอนปี54คุณครูก็พากันไปแพ็คข้าวทำกับข้าวแจกนะคะแล้วก็เอาไปแจกขี่เรือไปแจกนะคะตามที่แบบว่าเขาท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปีนี้คือพอผ่านมา10 ปีแล้วเนาะ10 กว่าปีแล้วอะมันก็จะมีการทำเขื่อนกั้นใช่ไหมคะเห็นไหมคะตรงศรีธัญญาเห็นไหมเขาก็ทำเขื่อนกั้นเรียบร้อยหมดแล้วแต่ก่อนคือมันยังไม่เสร็จพอหลังจากนั้นเราได้เขาเรียกอะไรเราเจอปัญหาเราก็แก้ปัญหาในการทำเขื่อนกั้นนะคะสิงห์บุรีเขาก็ทำเขื่อนกั้นตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมลูกใช่ไหมเขาไล่ลงไปสิงห์บุรีเขาก็ตอนนี้ก็ปริ่มมากมันก็น้ำมันก็ไหลตามหลักทฤษฎีวิทยาศาสตร์เลยคืออะไรคะน้ำอ่ะมันมีแรงอัดสูงมากลูกมันก็ออกซึมออกตามขอบเขื่อนมันก็จะมีน้ำซึมเข้ามาเนาะตอนนี้ก็เฝ้าระวังกันมากเพราะน้ำฝนตกหนักมากใช่ไหมลูกแล้วน้ำมันมีไม่ใช่มวลน้ำจากข้างบนมาอย่างเดียวมันน้ำที่อยู่ในภาคกลางด้วยใช่ไหมมันก็อยุธยาตอนนี้เท่าไหร่ลูกมีหลังคาบ้านแล้วเนาะที่ออกข่าวใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ใช่ไหมในการเตรียมตัวไม่ใช่ฉันอยู่บนดอนฉันไม่เป็นไรหรอกถ้าอยู่ดีๆใช่ไหมลูกเมื่อทุกอย่างมันถูกตัดขาดบ้านอยู่บนดอนก็ถูกตัดขาดนะไม่ท่วมแต่ออกไปไหนไม่ได้นะคะเหมือนกันเนาะไฟฟ้าถูกตัดเหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็คือสื่อดิจิทัลนะคะที่เขาทำออกมาให้เราใช้8สื่อนะคะให้นักศึกษาทุกคนเข้าไปดูเดี๋ยวครูจะทำบทเรียนออนไลน์ให้ทุกคนเข้าไปทดสอบแล้วก็นำความรู้ที่ได้ค่ะมาทำแบบทดสอบนะคะจะได้เป็นคะแนนเก็บกันเนาะ สื่อมีกี่
เป็นเรื่องอะไรทีนี้
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่สื่อครูให้ดูมีกี่เรื่อง
ผมเลยนะโอ้
มีกี่เรื่องชอบเลขอะไรอะ ชอบเลขอะไรชอบเลขอะไรชอบเลขอะไร
อีกแล้วผมอีกแล้ว ทุกปีเลยปีนี้ก็ผมอีกแล้ว
เอ้ยคนมันหน้าตาดี
โอ้โห
สื่อมีกี่เรื่องซีตอบเพื่อนดิโอ้
หนักเลยไงล่ะ
สื่อมีกี่เรื่อง
แปด
8เรื่องเลข8 infinity ไงไม่มีวันจบคะแนนครูไม่มีวันจบแน่นอน
น่าดูยังจำไม่ได้ผมไม่ดู
เห็นไหมสารภาพหัก10 คะแนน
กุ้งต่อหมวก
ผมได้หมดอ่ะ
ได้8 ได้8นะคะมี8เรื่องนะคะก็ไล่แต่ PM 2.5 รถติดเอาอุทกภัยนะคะวาตภัยนะคะหลายๆเรื่อง
ครูครับกุ้งขำค่ะถามเขาเลย
ถามกุ้งเลย เรื่องที่8เรื่องอะไร
ไม่รู้
สึนามินะคะเรื่องที่7แผ่นดินไหวเห็นไหมแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนถึงลพบุรีไหม ทุกคนในนี้ได้รับประสบการณ์แผ่นดินไหว
ไม่รู้ผมไม่ตื่น
ไม่ตื่นหลับ รู้หลับ
ไม่อยาก
เออเหรอ
ทำงาน
รู้ใช่ไหมรู้ใครไม่รู้บ้างใครวินาทีนั้นหลับพอดีหลับ อะไร
ฮะ
รู้ไหมตอนแผ่นดินไหว
ผม
ไม่รู้เลยหลับไม่ได้ประสบการณ์ชีวิตแล้วเนี่ยครูอยู่ห้องสมุดนี่งงตอนแรกฉันแก่แล้วเวียนหัว <laughs> นึกว่าอะไรนะความดันขึ้นเฮ้ยหรือว่าไฟทองกำลังมาเปล่าเลยเขาสั่นกันทั้งประเทศเนาะสั่นทั้งโลกเลย
เอามือ
<laughs> สั่นสะเทือนเลยไม่เคยเจอก็เจอเห็นไหมลูกทุกอย่างเนาะอันเนี้ยเราก็จะไปดูสื่อแต่ละอย่างนะคะเดี๋ยวครูส่งลิงก์มาให้ในไลน์กลุ่มเนาะส่วนวันนี้ใครที่
เยอะ คิดอะไร สวัสดีค่ะ
ยังส่งงานเก่า
ส่งแล้ว
เคลียร์ให้จบแล้วก็หลังเรียนทำวันนี้ให้เสร็จแล้วโพสเลย
ทำแล้ว
แล้วครูส่งแล้ว
โพสได้ยัง
โพสแล้ว
โพสเนี่ยน้องทำยัง น้องมาถามพวกพี่ๆนะทำมันจะทำย้อนหลังแล้ว
ทำยัง
น้องทำแล้ว
ลูก
ทำยัง
น้องทำยัง
ทำแล้ว
ปกป้องคะทำหรือยังคะ
ปกป้องทำยัง
ไอ้ป้อง
โอ้
ยังมี